ดีเจมะตูมตอบแล้วสรุปจบที่ไหนพร้อมอัปเดตอาการป่วยล่าสุดค่ะแม้ทางต้นสังกัดจะออกมาชี้แจงถึงกรณีดีเจมะตูมเตชินที่ถูกโซเชียลขุดในเรื่องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางด้านดีเจมะตูมเองไม่เคยยื่นประวัติการศึกษาและทางมะตูมเองก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองจบจากที่ดังกล่าวมาแต่ก็มีการดราม่าตามมาไม่หยุดละค่ะล่าสุดวันนี้เองสองกุมภาพันธ์ทางต้นสังกัดเอทามมีเดียออกมาอัปเดตกับทางทีมงานแล้วเลยค่ะว่าทางต้นสังกัดได้มีการพูดคุยกับดีเจมะตูมถึงอาการล่าสุดแล้วตอนนี้ดีเจมะตูมไม่มีอาการไข้แต่คุณหมอเนี่ยยังให้รอดูอาการค่ะเนื่องจากว่ายังมีเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่และจะต้องตรวจหาเชื้อเรื่อยๆจนกว่าว่าผลจะเป็นลบหรือไม่พบเชื้อจึงจะพิจารณาต่อไปนั่นเองค่ะส่วนสภาพจิตใจของดีเจมะตูมตอนนี้ต้นสังกัดยอมรับแล้วว่าแย่มากเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวดราม่าออกมาต่อเนื่องค่ะและมะตูมรู้สึกเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณแม่มากที่สุดซึ่งความเครียดของมะตูมตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องให้นักจิตวิทยาเข้าไปช่วยเหลือในรอดูสถานการณ์อีกครั้งค่ะซึ่งรวมถึงดราม่าล่าสุดนี้ที่มีชาวเน็ตขุดในเรื่องของการจบอักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์เรื่องนี้เจ้าตัวขอชี้แจงเลยค่ะว่าไม่เคยพูดนะว่าจบจากที่ดังกล่าวที่ไหนแต่พูดว่ามีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดียซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยเข้าไปดูพบว่ามีการแก้ไขข้อมูลประมาณห้าร้อยครั้งแต่ตอนนี้มีคนกลับเข้าไปแก้และได้ลบข้อมูลดังกล่าวออกไปแล้วหากจะตรวจสอบแล้วพบว่ามีต้นตอมาจากใครหรือถ้ายังไม่หยุดก็อาจจะรวบรวมหลักฐานเพราะถือเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนื่องจากว่าไม่เป็นความจริงแต่ตอนนี้ทางต้นสังกัดเองยังไม่ได้พูดคุยกันแบบจริงจังถึงเรื่องดังกล่าวแต่ถ้าหากสร้างความเสียหายอีกอาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนในเรื่องคดีความต่างๆมะตูมเองทราบข่าวจากการทำงานของเจ้าหน้าที่และการละวางโทษที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่อาการกลับมาหายเป็นปกติซึ่งมะตูมเองยินดีให้ความร่วมมือในทุกกระบวนการทางกฎหมายล่าสุดดีเจมะตูมยังเผยอีกแหละค่ะว่าสำหรับประวัตินั้นในระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สองจบจากโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีจากนั้นครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันเข้าศึกษาต่อที่นั่นเทียบระดับมัธยมศึกษาปีที่สามจากนั้นเองก็ศึกษาต่อในสายอาชีพเป็นระยะเวลาสองปีซึ่งก็ยังไม่จบแบบเป็นทางการนะคะมีการ drop เรียนเพื่อไปทำธุรกิจสปาของที่บ้านเป็นเวลาสองปีฝึกงานต่ออีกสามปีจากนั้นตัดสินใจกลับมายังประเทศไทยเพื่อดูแลแฟนที่ป่วยในขณะนั้นนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาอัปเดตในวันนี้หากมีความเคลื่อนไหวใดๆทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ